รีโวนะครับ นี่ร่างสมบูรณ์แล้วนะครับไม่อยากจับเลยว่ะ <laughs> เพิ่งขัดมา มาดูเลย ออกแบบเองทุกอย่างนะครับอลูมิเนียมหนา3 มิลนะครับไม่อยากจับเลยว่ะพี่แชมป์ นะ CNC อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ งานเราโหดอยู่แล้วผมยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ตัวแรกชิ้นแรกเลยร้อนๆอยู่เนี่ยเพจเหมือนเดิม CNC นะครับนี่น้าแปงน้าปงน้าแปนนี่นะครับลิ้นปีกผีเสื้อนะ ลิ้นเดิมนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นพับหมดแล้วนะครับเชื่อมแค่ตรงนี้เนาะ นะครับสวยๆเลยด้านใน มีเนียมนึงแบบทองนะ แข็งจริงๆนะครับ น้าแป้นหนา30 มิลนะครับ หล่อๆเลยเนี่ยหล่อเหมือนผมไหม ใครจะเป็นคนแรกนะครับตรงนี้นี่ผมคิดนานมากกว่าจะได้นะครับวันนี้ออกมาแล้วนะครับ นานแล้วแหละนะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้ตัดนะครับ นี่เลย เฟี้ยวจริงๆเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเต็มให้ดูอีกรอบนึงนะครับ รีโวครับรีโวใครสั่งได้ตัวนี้แล้วนะครับผมบอกเลย งามอีหลี นะครับพี่ๆเพื่อนๆตัวนี้สมบูรณ์แล้ว กิ้งกลังนะครับ ID ไม่ต้องสับแล้วนะ ซื้อขาดไปเลยนะครับ